นี้จะมาทำคอหมูย่างกันนะคะ อันนี้ก็หมักหมูไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ1คืน แล้วก็ใส่เตาเตรียมย่างค่ะ ก็มาใส่เตานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าเตาอบนะ ใช้อุณหภูมิ 180 องศานาน 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ180 องศา 15 นาที โอเค เสร็จแล้วนะคะ คอหมูย่างของเรา 15 นาทีเท่านั้น หน้าตาน่ากินมากเลย ไม่ต้องกลับเลยนะคะ ยกไปเลย ยกไปตัดนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะ ด้านหลังสวยงาม พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะ พร้อมทานแล้วนะคะ นี่ กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยเด็ด แล้วก็มีข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย